Nuts.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการคืนหลอนสยองขวัญ สยองขวัญไปด้วยกันกับเรื่องที่คุณไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน ชื่อเรื่องตระกูลผมอาจจะเป็นตระกูลที่น่ากลัวที่สุด ในปี 2006 เดือนมิถุนายน มีการตั้งกระทู้ในโลกออนไลน์ที่ชื่อว่า หรือว่าตระกูลผมอาจจะเป็นตระกูลที่น่ากลัวที่สุด โดยผู้ตั้งกระทู้ใช้ชื่อว่าหนึ่งหรืออิจิ เล่าว่า รูปภาพเก่าพร้อมข้อความที่อ่านไม่ออกเต็มที่ เนื่องจากเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นโบราณ แต่สามารถอ่านเจอนามสกุลของตนเอง ทำให้เริ่มสงสัยว่าตระกูลของเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสยองขวัญบางอย่าง เมื่อโพสต์ภาพลง ชาวเน็ตช่วยกันถอดความ พบข้อความเกี่ยวกับการกินคน และคำที่เชื่อมโยงกับบทลงโทษในหมู่บ้าน ช่วงปีบุนเซ ซึ่งตรงกับยุคที่มีภัยพิบัติครั้งใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น เช่น น้ำท่วม การทำลายนาข้าว จนผู้คนต้องหันมากินกันเอง อิจิพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมจากปู่ แต่ปู่กลับบอกให้เลิกค้นหาเรื่องนี้ และแนะนำให้ทำลายเอกสารนั้นเสีย แต่ความอยากรู้ทำให้เขาไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขานึกถึงหลุมศพประจำตระกูลที่มีข้อความแปลกๆสลักอยู่ และพบคำว่า งู ซึ่งในความเชื่อของญี่ปุ่น สื่อถึงความชั่วร้าย สร้างความสงสัยในหมู่ชาวเน็ตมากขึ้น กระแสในหมู่กระทู้ยังคงเดือด ชาวเน็ตช่วยกันค้นคว้าและตีความ แต่จู่ๆ อิจิกลับมาเผยว่าทั้งหมดเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้น โดยใช้เอกสารโบราณที่พบในบ้าน จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเรื่องราวนี้ แทนที่ชาวเน็ตจะโกรธ ทุกคนกลับชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ และความสนุกสนานของเรื่องนี้ อิจิได้รับสมญานามเป็น เทพเจ้าแห่งการตก หรือหลอกให้คนเชื่อ พร้อมสแตมป์รับรองในโลกออนไลน์ และเรื่องนี้กลายเป็นหนึ่งในตำนานกระทู้ที่ตราตรึงใจผู้คนจนถึงทุกวันนี้ครับ